สวัสดี เรานะ ชื่อว่าเจมี่ บูชาฮี เรานะ เรียนอยู่ชั้นม.3 วันๆไม่ทำอะไรหรอก หน้าเทาไทยไทยทิพย์เทาไทยทิพย์ใส่ถุงเท้ายาวไปวันๆเนี่ย รูปสามีเรา ภูมิใจมาก proud present คนแรกนะจ๊ะ ไม่ธรรมดาค่ะ เหลี่ยมโอป้าค่ะ คนถัดมาค่ะ ไม่แพ้กันค่ะ หื่นโอป้าค่ะ แล้วคนสุดท้ายค่ะเด็ดสุดค่ะ เหี่ยวโอป้าค่ะ ว่าแล้วก็
สวัสดี เราเอมี่แมกนัมนม 1,000 ซีซี เราเป็นคนสวยมีหนุ่มมาจีบเยอะแยะ เนี่ย เราต้องดูแลตัวเองนะ ต้องใช้น้ำปลาเชงทาหน้า ยาทาฝ้ากดกักกิ้ง ลิปสติกทาลินถ่ายเซลฟี่ ปลาร้าดีต้องร้านยายหัดยายบัตรยายบัตรหัดวัดใต้ โอ๊ยคุณเราคิดจะแตกรีบไปดีกว่าน้องติง
ฝากไมค์ด้วยจะแตก
ก็พูดไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดิเฮ้ยเฮ้ยไม่ดิดูดิดูดิดูเห็นไหมหิวข้าวดิเห็นไหมหิวข้าวรู้จักไหมหิวข้าวเนี่ยดูพุงสิเห็นไหมได้หิวข้าวกินเห็นไหมรู้จักป่ะเห็นไหมดิเห็นไหมดิดูดิดูรู้จักป่ะเห็นป่ะนี่ดูพุงดิดูหลังไม่ได้ดิดูอะไรหมดเลย
โอ๊ยหยุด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 ในห้องบอกในห้องหิวข้าวแค่นี้ก็แกล้งกันไม่รู้เรื่องไปในห้องไปกินข้าวกันเถอะ
อะไรนี่เมียยังนี่เมียยังนี่ง่ายง่ายหรอกผมก็จักยัง พูดไม่รู้เรื่องเลยดูผัวสุดพูดรู้เรื่องเลยดูดิดูไหม
สรุปไม่รู้ว่าฉันเป็นเมียน้อยหรือเปล่านะคะ
แม่ ฉันไม่อยากไปดูคอน
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกใจเย็นนะ
อะไรคะแม่ อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ
อ่ะพูดมาลูกว่าไง
แม่เจมี่อยากไปดูคอนนะ เจมี่อ่ะก็คิดนะว่าจำเป็นไหม แล้วเจมี่ก็คิดว่าจำเป็นมาก เจมี่ต้องสนับสนุนสามี
อะไรนะลูกสนับสนุนสามีเหรอ
Oh yes.
ทุกวันนี้หาเงินได้เหรอลูก
ไม่มีอะไรมาก บอกรักผัว ใจป่ะแม่
จะเข้าใจนะ
ไปก่อนนะ บ๊ายบาย
นี่แหละค่ะลูกเจมี่ของดิฉัน ว่าแล้วก็นึกถึงครั้งแรกนะคะที่ลูกเจมี่ไปดูคอน ถ้าอย่างนั้นเราไปดูตอนนั้นกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆก่อน วันนี้พวกเราก็คือวง
A
I
S
S ผมนะฮะคือ หื่นหื่นหื่นโอปป้าครับ เฮียวโอปป้าครับ
ผมเหลี่ยมโอป้า หื่นโอป้าครับ
วันนี้เราก็มีมินิคอนเสิร์ตที่มา จะมาจัดให้ทุกๆคนได้ฟังกันนะฮะ
ชาว HIV นะครับ
พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ เชิญสนุกกันเลยครับ
ตัวเองและเตือนทุกครั้ง ตื่นจะนอนหรือแม้แต่ในฝันแต่ไม่ว่าทำอย่างไรจะอดไม่เป็นสักเท่าไรก็ดูเหมือนจะ ดวงดาวห้ามไม่ให้ได้พบ ฉันผิดเอง ห้ามใจ ฉันรู้ดีที่ทำให้เธอคลั่งไคล้ ทำ
ขอไล่กันเลยค่ะ น้ำตาไหลนะคะ เอาหนักๆเลยนะคะเข็ม
หยุดนะในกระเทยหัวโป้
เดี๋ยวคำว่าโปให้เน้นเสียงนะคะไม่ใช่กระแทกเสียง
งั้นเอาไปก็ได้หยุดนะนึกใจหัวโป้ ที่จะเทียบฉันกับกะหรี่วิชาชีพอย่างฉันหรอก
แก่กว่าแล้วไงอ่ะเด็กกว่าเราใจ
ใจเย็นๆครับอย่าเพิ่งทะเลาะกันชาว HIV
เมื่อกี้ไม่มีอะไรค่ะ
ใจเย็นๆครับใจเย็น
ใจเย็น
จะทะเลาะ พวกเราสิครับจะมาทะเลาะกันทำไม ชาว HIV ต้องรักกันสิครับ
ระวัง CD4 ต่ำกว่า200นะครับระวังติด opportunistic infection กันนะครับ ขอให้รักกันแบบพวกเรานะครับ บองสลาเนียง
โอป้าเป็นห่วงพวกหนูด้วยฮอร์โมนติ่งหนูพลุ่งพล่านติ่งลิงติ่ง ลิงติงลิงติงติงลิงติงลิงติงลิงติง
อ่านสั้นจริงเลย
นี่แหละค่ะ เรื่องราวของลูกเจมี่บูชาฮีของดิฉัน แค่นี้ก็ว่าหนักแล้วนะคะ ยังเหลืออีกคนนึงค่ะ ลูกเอมมี่ 1,000 ซีซีค่ะ ที่ทำให้หมีต้องปวดใจนะคะ ว่าเราก็ไปดูเรื่องราวของลูกสาวเอมมี่ของดิฉันกันเลยค่ะ
เฮ้ย จะจีบดีไหมวะ แต่ว่าตรงนั้นมันตั้ง1,000 ซีซีเลยนะ โอ้ทนไม่ไหวแล้วจีบเลยดีกว่า หน้าเนี่ย
เอ๊ะ ปกหนังสือคุณ
สำหรับคุณคนที่ผมบูชา คุณช่างงามเหมือนมักกะลีผลในป่าหิมพานต์ ที่กว้านพะเยาก็ไม่ปาน ผมก็อยากกราบนมัสการคุณ มาประดิษฐานอยู่ในหัวใจของผม เพื่อเติมเต็มหัวใจที่ขาดเลือดของผม ตลอดชั่วกาลนานเทอญ
ขอโทษนะคะ ฉันเป็นคนไม่มีหัวใจค่ะ คือไป
มันหมดยุคของความมาแล้ว มันต้องฉิวฉับใช่ไหมที่รัก
โอ้พระสงฆ์ เปลี่ยนก็บอกไม่เปลี่ยนสิวะ
นี่แหละค่ะ เรื่องราววัยฮอร์โมนอันวุ่นวายของลูกของดิฉัน ส่วนดิฉันนั่นแหละค่ะ หมดฮอร์โมนแล้วค่ะ
เดี๋ยวดิเรื่องพูดอะไรนะเดี๋ยวเรื่องดิยังไม่ออกมาเลยนะยังไม่ออกเลยดิแล้ว พูดอะไรอ่ะเมื่อกี้แล้วพูดอะไร
จบแล้วค่ะกูเพลียมากตอนนี้
ไม่เคลียร์กับพวกวันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ เฮ้ย
เดี๋ยวค่ะ เราจะไปผับเน็ตกันนะคะ จะได้เสร็จทุกรายนะคะ ค่ะ มาที่หลัง
Let's go to the beach, eat, let's go get away. They say what they gonna say. Have a drink, drink, found a Bud Light. Bad bitches Like me, it's hard to come by. The Patron, on, let's go get it down. The sound, on, yes, I'm in the zone. Is it 2, 3? Leave a good tip. I'ma blow all of my money and don't give two shits.